มาครับผมก็จะมาเล่า ความเป็นมาของออสเตรีย ประวัติความเป็นมาของออสเตรียตามที่กูเข้าใจ ไปเลยไปเลย let's go โอเค เราก็ไม่ได้เล่าประวัติตัวละครใน HETALIA แต่ละตัวอะไรไงนานแล้วก็เลยทำการมาเล่าออสเตรีย เดี๋ยวต่อไปก็คอยทายเอาแล้วกันจะเอาตัวไหนต่อนะครับผมเป็นตัวแทนประเทศออสเตรีย เคยได้รับเป็นตัวแทนมาก่อนก็คือแบบเป็นส่วนหนึ่งกับฮังการีก็คือเป็นร่วมด้วยกันในออสเตรียอะไรออสเตรีย ฮับบูเดชนีแห่งออสเตรียมาร์กับแห่งออสเตรียชื่อโรเดลิส เอน เอเดลไต เอเดสไต เออเชียนะอายุทางกายภาพมีอายุมากกว่ายี่สิบปีอายุเทียบเท่ากับรัสเซียแต่ดูอ่อนกว่าเล็กน้อย จริงๆยี่สิบปีเว้ยถ้าเกิดดูจากรูปคนนี้ไปแต่ถ้าเกิดว่าเอาประวัติศาสตร์ตัวเขาประเทศจริงๆจะแก่กว่านี้ไปเป็นร้อยปีเลยนะ ไม่สิเพศเพศไม่ไม่ทราบแน่ชัดแต่เขามีความสนใจทั้งชายทั้งผู้ชายและผู้หญิง เป็นไบเหรอ ทรงมันน่าจะชอบผู้หญิงมากกว่ามั้งอย่างฮังการีเพศชายสำนักเขาเขา วันที่ยี่สิบหกเกิดนะวันเกิดยี่สิบหกตุลาคมสีผมสีน้ำตาลเข้มสีตาไวโอเลต สูงสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตระกูลปรัสเซียเป็นญาติเยอรมันเป็นญาติเอาแค่เขาเป็นญาติทางนู้นแหละ โอ้ยเหี้ยยากอยู่เลย <laughs> ออสเตรียเป็นตัวละครรองในซีรีส์ HETALIA เขา เป็นตัวแทนของตัวไม่ควรเป็นตัวละครรองออสเตรียออสเตรียไม่ควรค่ะเป็นเอาตัวหลักเลยได้ไหมเนี่ย หน้ามันหล่อขนาดนี้มีใครใครจะไม่ชอบอะ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พี่มารุยะได้ตั้งชื่อบนนั้นให้เขา กับตัวละครบางตัวและเขาได้รับชื่อโรเดริช เอนเดสไตร เอสเดไต นี่คือรูปร่างเขาอุ้ยหล่อนะเนี่ย ไม่เสื้อผ้าเนี่ยกูไม่ได้ว่าแต่หน้าแต่ทรงผมมันหล่อเว้ย <laughs> ออสเตรียมีพวงตาสีม่วงและผมสีน้ำตาลหยิกเล็กน้อยโดยมีส่วนมันมีเส้นผมที่ดูยุ่งหยิกเออใช่ใช่ใช่และหนึ่งนาเรียเซล เขาใส่แว่นตาอ่า เสื้อโค้ทยาวสีน้ำเงินเข้มมีปกสีขาวกางเกง สีดำในภาพวาดบางภาพยุคแรกๆเก่าๆอาจจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนเลยก็เป็นช่วงเขาวาดคอมิกไหม ช่วงที่เขาไปเรียนต่างประเทศเออ ก็จะบอกผู้สร้างเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขาอยู่กับคนต่างประเทศเยอะเขาเหมือนเขาคิดในเรื่องนี้ได้แหละเออ แบบ ไม่ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยเขายังมีไฝที่มุมล่างซ้ายของใบหน้าซึ่งเป็นจุดกระตุ้นทางเพศสำหรับเขา โอ้ยเหี้ยโฆษณาไอ โฆษณาเยอะชิบหายเว้ยไฟอยู่ไหนวะ หาไฟไม่เจอ อ่าเมื่อเขายังเด็กดังที่เห็นในจีบิตาเลียอ๋อใช่ใช่ใช่เขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูและ ชมพูเข็ม สีชมพูเข้มกางเกงสีม่วงใหญ่ในเวอร์ชันอนิเมะแจ็คเก็ตของเขาจะเปลี่ยนสีน้ำเงินและกางเกงเป็นสีดำเพื่อทำให้เขาเข้ากับเสื้อผ้าในวัยผู้ใหญ่ตอนนั้นเขายังเป็นเด็กแต่ถามว่าเขาเป็นเด็กไหมก็ดูแบบออกโตหน่อยเริ่มอายุเหมือนสิบสองสิบสามอะเออสิบสองสิบสามปีอะไรประมาณเนี้ยแต่ยังไม่เด็กกว่าอิตาลีไงบุคลิกภาพและความสนใจโดยทั่วไปเขาถูกอธิบายเป็นหนุ่มที่มีความวาจาไพเราะสุภาพและค่อนข้างเก็บตัวจนกระทั่งต้องแบกรับภาระมากเกินไปเขาเป็นคนน่าเชื่อถือและจัดการเรื่องต่างๆด้วยความจริงจังสุขุมเขาให้ความสำคัญอดิเรกมากมากกว่างานโลกและมองโลกในแง่ดีเขาเงียบเข้มขรึมเทียบกับคนอื่นก็อารมณ์เขาเป็นคนแบบลูกคุณหนูเนาะไอ้เหี้ยอยากจะแบบรักษาตัวเองให้สะอาดงานเข้มขรึมก็ทำงานแต่แบบเขาพอเจองานหนักๆที่แบบพวกเกี่ยวกับสงครามอะเขาจะอยู่ไม่ค่อยได้เว้ยถ้าพึ่งดีสุดก็เยอรมนีนั่นแหละเออแต่เขาไปพึ่งไม่ค่อยบ่อยไงคือถ้าเป็นอิตาลีจะพึ่งบ่อยกว่านี้ <laughs> อ่าอื่นๆเยอรมนีซึ่งจริงจังและมุ่งเน้นกับการทำงานมากกว่าแม้ว่าเขาจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวบ้างดังที่เห็นในจากการตะโกนแสดงอารมณ์หวาดระแวงเขามีความสนใจในด้านศิลปะดนตรีเออนี่ใช่อยู่ใช่โดยเฉพาะเปียโนเออนี่ใช่ใช่เคยเห็นอยู่ใช่และเค้กในจริงเหรอวะ <laughs> ในตอนแรกซีดีละครชุดแรกเปิดเผยว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบคนชอบกิจกรรมกลางแจ้งและกลัวสัตว์ทะเลเช่นปูและปลาดาวแม้ว่าจะมีพรสวรรค์ทางดนตรีแต่เขากลับดันไม่มีทักษะการบอกทิศทางมักหลงทางอยู่บ่อยๆกูกูแล้วว่าทางอิตาลีเหมือนก็น่าจะเหมือนกันแหละหลงทางไปเจอปาเซียแล้วโดนปาเซียกระทืบอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นพูดเล่นนะซึ่งเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องตลกที่ฮิเดฮิมารุยะเคยได้ยินเกี่ยวกับพนักงานของงานขายชาวออสเตรียคนหนึ่งที่หลงทางในโกดังของตัวเองอ๋อไปได้ยินเขา <laughs> ไปเรียนต่างประเทศเลยได้ยินอย่างเงี้ยดูเหมือนว่าเขาจะเขินกล้องหรืออย่างน้อยก็ในเรื่องงานที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกและความเขินอายของเขานั้นรุนแรงมากจนถึงขั้นร้องเพลงออกมาเมื่อเยอรมนีจะถ่ายรูปเขาก็รีบซ่อนหน้าทันทีเขายังพูดถึงความความไม่สามารถจัดท่าทางอย่างชำนาญเหมือนเยอรมนีอีกด้วยเมื่อถูกถามว่าไม่พอใจเรื่องการถ่ายทอดสดหรือไม่เยอรมนีตอบว่าเขาไม่ได้อ่านคำเชิญอย่างละเอียดขี้อายเนาะขี้อายมันถ้าเกิดอยู่เจอคนสนิทจะไม่ขี้อายก็อาจจะขี้อายอยู่แต่นิดนึงแต่ไม่ขนาดนั้นอืมอ่านให้จบเลยก็ได้วะดูเหมือนว่าเขาจะ มันไม่ใช่เนี่ยดูเหมือนออสเตรียจะไม่ค่อยแข็งแกร่งเออนี่จริงมันดูผอมๆแบบเหมือนอารมณ์เหมือนผู้ชายเป็นเกย์ผม ก็รองแต่ไม่มากเดินค่อนข้างช้าและใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในบ้านเด็กติดบ้าน เคยจำได้เคยเห็นอยู่ฉากหนึ่งที่เดินไปเดินเหนื่อยๆก็ไปนั่งหลังเยอรมนีเฉยเป็นนั่งได้ยังไง ทำได้ด้วยเหรอซึ่งเป็นสาเหตุของ เรื่องนี้โดยเขายอมรับทุกอย่างแต่ฮังการีบอกว่าเขาแตกต่างไปจากนี้เมื่อตอนที่ยังหนุ่มออสเตรียเตือนคนอื่นๆให้ระวังอย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเพราะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเขาจึงเหนื่อยง่ายมาก เขายังคงพึ่งพาเยอรมนีมากเออแล้วอิตาลีล่ะ อิตาลีล่ะ <laughs> อิตาลีถามว่าพึ่งพาไหมก็ไม่ค่อยจริงเขาไม่ได้พึ่งพาแบบ เออใช่ไม่ได้พึ่งพาพวกยกของเลย แต่ส่วนใหญ่ไปส่วนไปอยู่ส่วนร่วมฝ่ายอักษรไหมไปช่วยเขาเว้ย น่าจะพึ่งพาเรื่องการต่อสู้มากกว่า อืมจน จนสาเหตุจะมาจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของของในการสั่งการเยอรมนีอยู่เสมอ ความสัมพันธ์เยอรมนี ออสเตรียและฮัง ไอออสเตรียและเยอรมนีทำนิดในสงครามโลกครั้งที่สองและอยู่ร่วม กันเป็นประเทศเดียวกันในช่วงของ ในช่วงวันนั้นออสเตรียเห็นด้วยสนับสนุนแนวคิดหลายอย่างของเยอรมันดังนั้นเขาดูเหมือนเป็นประเทศผู้ช่วยเหลือแต่ในความเป็นจริง แล้วระดับการพึ่งพาของเขาค่อนข้างสูง สูงมากจนเมื่อเยอรมันเป็นหวัดเล็กน้อยออสเตรียมักจะเป็นไข้สูงทันที เยอรมนีไข้หวัดเล็กน้อยแต่ตัวเองไข้สูง อีดอกเวอร์ เวอร์มากมึง คือแบบ จริงๆคู่นี้ถามว่าได้ไหมจริงๆไม่ควรจะจิ้นจริงๆอ่ะถ้าจะจิ้นออสเตรีย เยอรมนีจริงไม่เหมาะเพราะว่าจริงๆเยอรมนีเขามีคู่แล้วไงไปจิ้นกับอิตาลีเนาะแบบ ก็ถ้าเกิดว่าต้องก็ต้องแต่อย่างนั้นก็ออกพี่ออสเตรียเพราะว่าค่อนข้างที่จะเจอกันน่าจะบ่อยกว่าไหม จริงไม่เชิงบ่อยแต่ว่ามันเป็นคู่ที่แบบที่ใส่ตรงข้ามกันมาเจอกันกันกัดกันมันก็เออได้นะ <laughs> เอออืมอะไรประมาณนี้เออ สุอืมต่อไปก็ในตอนการในตอน การดูวันวาเลนไทน์เขาให้คำแนะนำเยอรมนีเกี่ยวกับความสับสนเรื่องอิตาลีดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะสนิทกันมากแม้ว่าบางครั้งมีพฤติกรรม ของเขาจะทำให้เยอรมนีรำคาญเออจริงนะทำให้เยอรมนีค่ะ สับสนเอออยู่กับอิตาลีอ๋อมันแก่ อันนี้ก็จริงๆยังฟันธงไม่ได้พี่ คือคือถ้าเกิดคนดูคู่เยอรมันเออ คือจะบอกว่าเออเป็นเกย์ก็อันนี้ก็แล้วแต่ตัวเองแต่ยังฟันธงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผู้สร้างเนี่ยก็ไม่ได้แบบ คือเขาไม่ได้เปิดเผยตรงๆเลยว่าแบบเออเยอรมันเป็นเกย์แต่ว่าถ้าเกิดรู้จักเนื้อเรื่องที่อยู่ด้วยกันมาก็ เป็นเกย์ก็จะก็ไปถือว่าเป็นเกย์ได้ ถือว่าให้เป็นเกย์ได้เออ ถือว่าให้เป็นได้ไหม ให้เป็นเกย์ได้นะให้เป็นเกย์ได้ แล้วก็ว่ามีทรงความเป็นเกย์มากกว่าเว้ยเพราะไม่ค่อยสนิทกับผู้หญิงเลยขนาดนั้น ฮังการี ทั้งสองจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากแม้ว่าพันธมิตรและการแต่งงานของพวกเขาจะสิ้นสุดลง แล้ว การแต่งงานนั้นส่วนใหญ่เป็น พันธมิตรทางการทหารที่มีคุณค่าเนื่องจากทั้งสองสัญญาว่าจะสนับสนุนซึ่งกันและกันในสงครามโตในวัยเด็ก เขาถูกทำร้ายและพ่ายแพ้ในสงครามอยู่บ่อย แต่เมื่อโตขึ้นเขาถูกบังคับให้เป็นคนรับใช้ ของเขาในขณะที่ทั้งสองอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้ากษัตริย์โรมันอันศักดิ์สิทธิ์อู้อะไรประมาณนี้ ดู <laughs> ไม่รู้ดิ ก็อยู่ด้วยกันนะ อิตาลีใช่ไหมอิตาลีใช่ไหมอิตาลีอู้อิตาลีมีรูปแต่ที่เหลือมีรูป <laughs> เฮ้ยอิตาลีไปวาดรูปเล่นทำไมอ่ะเออนี่ อิตาลีบทความหลักใจวโนซิโน คู่นี้มันก็ได้แต่มันไม่ขนาดนั้น เหมือนอารมณ์รับกับรับมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือนอารมณ์แบบเยอรมนีปรัสเซียสองคนนี้เป็นลูกอิตาลีออสเตรียเป็นรับเอออะไรประมาณนี้ <laughs> เอ้ยอิตาลีอิตาลีเหนือนะ ซีบีอิตาจีบีอิตาเลียใช้เวลาอยู่ที่บ้านออสเตรียเป็นเวลานานโดยทำหน้าที่เป็นคนรับใช้ออสเตรียถึงกับตกใจมากเมื่อเห็นว่าจีบิตาเลียได้วาดหน้าทับเหมือนของเขาทำให้ออสเตรียห้ามไม่ให้เขากินพาสต้าเป็นอาหารเย็นออสเตรียเป็นคนหนึ่ง ในหลายคนที่เชื่อว่าอิตาลีเป็นผู้หญิงจนกระทั่งหนึ่งเสียงของเขาแตกพ่ายออสเตรียจึงคิดว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่าง คือคุณดูยังไงเป็นผู้หญิงอะจริงๆก็ดูทรงมันออกเป็นหญิงอยู่ แต่แบบ ไม่รู้ใครเขาแต่งหญิงของเขาเองหรือว่ายังไงหรือว่าเกิดมาแล้วมึงแต่งอย่างนั้นเลยอะ เปล่าไม่รู้สิ อ่ะปัสเซียรัสเซียสนุกกับการสร้างความรำคาญและทำให้ เขาอาจจะคิดว่าเออนี่จริงเออนี่ต้องคู่นี้ ในทุกวิถีทางที่ทำได้และคอยต่อสู้กับเขาในสงครามต่างๆในอดีตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยึดครองไซ ลีเซียในสงคราม สืบราชบัลลังก์ออสเตรียหัว เออสเปน มีด้วยเหรอวะความสัมพันธ์พวกเขา โอ้ อืมอุ้ยสวิตเซอร์แลนด์ก็มีเออสวิตเซอร์แลนด์มีสเปนทั้งสองประเทศร่วมเป็นหนึ่งเดียว เดียวภายใต้กษัตริย์และราชวงศ์เดียวกันในคศหนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้าเมื่อพระเจ้า ชาร์ลส์ที่หนึ่งแห่งสเปนขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิโรมัน อันศักดิ์สิทธิ์ออสเตรียและสเปนยังคงเป็นพันธมิตรอย่างใกล้ชิดเออก็อยู่ใกล้ๆภายใต้ราชวงศ์ฮับส์บูร์กจนกระทั่งสิ้นสุดสงครามฮับส์บูร์กสเปนซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ เด็กก็โอ้ก็สนิทกันอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอันนี้ก็เคยอยู่กับตอนเด็กอยู่ เขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กของออสเตรียในวัยหนุ่มสาว พวกเขาสนิทกันมากแต่ออสเตรียอ่อนแอ และไม่สามารถต่อสู้ได้เท่าที่สวิตเซอร์แลนด์คาดหวังครับ จริงๆสวิตเซอร์จริงๆออสเตรียสูงกว่าสวิตเซอร์แลนด์แต่แบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าสวิตเซอร์แลนด์เห็นหน้ามันคล้ายๆผู้หญิงอย่างเงี้ยสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้หน้ามันก็หน้าคล้ายๆผู้หญิงอยู่แต่ว่ามันจริงจังนะเนี่ยแข็ง พอๆกับพึ่งพาตัวเองได้เออก็ว่าอย่าทำไปปกป้องประเทศตัวเองได้ ในที่สุดพวกเขาห่างกันเกินไป เออคาดหวัง และต้องได้รับการช่วยเหลือเมื่อเขาถูกทำร้ายในสงครามมา ในที่สุดพวกเขาก็ห่างกันกันไปและสวิตเซอร์แลนด์ปฏิเสธทั้งสอง เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแม้ว่าเป็นเช่นนั้น แต่สวิตเซอร์แลนด์ไม่เคยลืมช่วงเวลาที่พวกเขาเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันแต่คาดหวังไว้อะเออ ก็น่าสนนะ ชื่อมนุษย์ มนุษย์ฮิเดคัตสึฮิมารุยะตั้ง เอาเรื่องที่แบบ ไร้สาระหน่อยได้ไหมมีไหม not สิ โห โหออสเตรียอุ้ยก็ตัวนึงอือหือนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ออสเตรียก็อีกดูดีไซน์หนึ่งที่ก็ไม่ถือว่าดีมากถือว่าดังมากใน country HETALIA เออแต่ว่าใน country นี้อาจจะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะ ก็ไว้เจอคลิปหน้าทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย